ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoZeeter ครับ คลิปนี้ก็มารีวิว นี่ครับมันคือ นี่ Dodge Charger เอส แสนสอง Premium Car นี่ Premium Car New Model สองพันสิบเก้ามาจะเลยไม่ได้มารีวิวนะฮะมาเดี๋ยวมารีวิวแล้วให้ดูกันนะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นยังไงนะ มัน แบบ มอสามสี่ขึ้นไปนะจะจำหน่ายโดยซิมบ้าทอยนะ เรามาแกะรีวิวกันเลยฮะสำหรับเจ้า Dodge Charger เอส อาร์ ที Hellcat คันนี้นะฮะ นี่ดูดูกันเลยนี่ ด้านหลังรถกันก่อนนี่ Dodge Charger แบบเป็นแบบนี้ทุกคันฮะไม่ไม่ชอบเขียนชื่อรถรุ่น เขียนชื่อรุ่นรถนะมาจะเลยนี่นะละอัตราส่วนต่อหกสิบแปดอัตราส่วนต่อหกสิบหกนะฮะ นี่ มาดูก่อนด้านหน้านะฮะ นี่ เสือ นี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะนี่นะโลโก้เสือ ล้อมาเจเลตนะฮะนี่ล้อสกรีนมาเจเลตซะด้วยทั้งสี่ล้อนี่ นี่ ด้านท้ายด้านหลังเขียนว่า Dodge นะฮะนี่ Dodge ไฟท้ายนะฮะนี่ ท่อ ก็ แล้วก็มีการสกรีนนะฮะว่ามาเจเลตนี่เป็นไงฮะ ไหลลื่นเคลื่อน มันหน่อย น่าจะทำเครื่องมันหน่อยนะ ประตูเปิดประตูกันนี่เปิดประตูนี่สองด้าน ดูได้เลยนี่ได้ฉิวเลย นี่ นี่ไงบ้างอะกับการรีวิว Dodge Charger S R T Hellcat นะฮะคันสีม่วงนะฮะใช่กด subscribe นะฮะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคลิปใหม่ของเรามาทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะฮะหยุดสองวันคือศุกร์อาทิตย์นะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย